รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Smart Junior โตอย่างฉลาดปี 2 The Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ Smart Junior
โตอย่างฉลาด
ปี 2 เช่นเคยนะครับ
The Family
วันนี้มาพบกับพี่แชมป์สกุลครับ
และพี่อ๋อมดังใจค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง mcot Family ช่อง 14 ที่นี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งถือได้ว่ารายการนี้รวบรวมสาระความรู้และต่างๆ ไว้ให้น้องๆนะครับ ไว้เติมอาหารสมองด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับพี่อ๋อมนอกจากที่เราจะมาได้รับสาระความรู้กันแล้ววันนี้ พี่แชมป์มีของรางวัลน่ารักน่ารักมาแจกให้กับน้องๆคนเก่งที่ตอบคำถามประจำสัปดาห์ได้ด้วย แต่ว่าอยากรู้ว่าคำถามเป็นอะไรไปชมมาเลยครับ
ปลานิลเป็นหนึ่งในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทดลองเลี้ยงจนเจริญเติบโตและแพร่ขยายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีคำถามถามว่าปลานิลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานชื่อนั้นมีที่มาจากอะไรระหว่างข้อ 1 แม่น้ำไนล์หรือข้อ 2 อัญมณีนิลส่งคำตอบที่ถูกต้องของน้องๆมาทาง Facebook Fanpage และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรายการ Smart Junior ขณะกำลัง on air จะช่วงไหนของรายการก็ได้ แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับสำหรับน้องคนไหนที่ตอบถูก 5 ท่าน รับไปเลยผลิตภัณฑ์จากโตโต้มาม่าจำนวน 5 รสชาติ 5 รางวัล และติดตามรายชื่อผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์หน้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ยากไหมพี่อ๋อม
ค่ะ ไม่ยากนะคะพี่แชมป์คิดว่าน้องๆหลายๆคนต้องตอบได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่แชมป์เรามีอะไรมาฝากน้องๆคะ
ครับผมซึ่งน้องๆคนเก่งนะครับวันนี้พี่แชมป์มีของรางวัลมาแจกถึง 5 รางวัลด้วยกันนะครับกับโตโต้มาม่า 5 รสชาตินะครับนี่เลยอย่างที่พี่อ๋อมถืออยู่นะครับน้องๆคนไหนนะครับที่สามารถตอบคำถามได้และรู้คำตอบนะครับสามารถเข้าไปตอบได้ที่ Facebook Fanpage ครับ www.facebook.com/smartjuniorofficial ครับ
แต่ว่าพี่แชมป์คะต้องบอกไว้เลยค่ะว่าพี่อ๋อมได้ลองชิมแล้วค่ะกับรสบานาน่าพับค่ะ อร่อยมากๆ ทานง่ายมากอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีประโยชน์กับสุขภาพของน้องๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ใช่แล้วครับของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้รอน้องๆอยู่นะครับแต่ว่าพี่อ๋อมครับนอกจากที่จะมีของรางวัลมาฝากน้องๆแล้ววันนี้พี่แชมป์ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จะมาฝากน้องๆเช่นกันนะครับนั่นก็คือกิจกรรมนะครับกับไทยคม 10K 2017 ครับมหกรรมมินิมาราธอนเดินวิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับครั้งที่ 4 ท้าทั่วไทยสร้างสถิติใหม่ของคุณครับที่จะจัดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับณสะพานพระราม 8 โดยนักวิ่งชาวไทยทั้งเพศหญิงและเพศชายนะครับที่สามารถวิ่งทำลายสถิติคนแรก โดยนักวิ่งชายนะครับทำเวลาได้ภายในเวลา 29.15 นาที นักวิ่งหญิงทำเวลาได้ภายใน 35 นาทีนะครับรับทันที 120,000 บาทเลยครับพี่อ๋อม
โอ้โห พี่แชมป์คะน่าสนใจมากๆเลยค่ะ อันนี้พี่อ๋อมต้องไปวอร์มฝีเท้าหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าพี่อ๋อมหรือว่าน้องๆสนใจ สามารถดูข้อมูลได้ที่ไหนคะ
ถ้าเกิดพี่อ๋อมสนใจรวมถึงน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์ www.thaicom.net หรือ Facebook นะครับ /thaicomplc และ Facebook ครับ /thaicom10k race ครับแต่ว่าวันนี้นะครับพี่อ๋อมพี่แชมป์ก็มีเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่จะให้น้องๆรวมถึงพี่อ๋อมเนี่ยมาทำการฝึกฝีเท้ากันก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศของปีที่แล้วกันเลยครับ
ค่ะ
ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับกับไทยคม 10K 2017 นะครับน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thaicom.net ครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะโอ้โหพี่อ๋อมต้องวอร์มเครื่องไว้ก่อนเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะพี่แชมป์คะเราไม่ต้องรอแล้วค่ะนั่นก็คือเรายังอยู่กับน้องคนเก่งของเราที่วันนี้จะมาโชว์มายากลให้เราดูค่ะแต่ว่าสงสัยไหมคะว่าเด็กตัวแค่นี้จะเล่นมายากลได้ยังไงติดตามกันช่วงหน้ากับช่วง Smart Family ค่ะ
Smart Junior โตอย่างฉลาดปี 2 The Family.